สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามทิกตอกนะคะผ่านเว็บไซต์เคมเมมขีดทเฮดค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะจะมีั้งเพิ่มยอดไลค์ค่ะเพิ่มผู้ติดตามนะคะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวเราจะแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเนี่ยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์นะคะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะนี่เลยนะคะใคร ยังไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกที่ด้านบนนะคะและกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมเลื่องติ๊กสองช่องนี้ด้วยนะคะและกดทําการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะหรือจะลงทะเบียนผ่าน gmail นะคะก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทําการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะนี่ค่ะตัวนี้จะเป็นหน้าคําสั่งซื้อใหม่นะคะให้เรามาดูหมวดของ tiktok นะคะเพราะเราจะ เพิ่มของ tiktok ค่ะเราจะใช้บริการ48 1 1หนึ่งนะคะตัวนี้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นผู้ติดตามต่างชาตินะคะแล้วก็รายละเอียดนะคะตรงนี้นะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะเราจะทําการเพิ่มลิงก์นี้นะคะของ tiktok อันนี้นะคะมีผู้ติดตามอยู่ที่44นะคะแล้วทาการคัดลอกลิงก์ด้านบนเลยค่ะและนํามาวางที่ช่องลิงก์ค่ะปริมาณค่ะเราจะปั๊มอยู่ที่100นะคะค่าบริการเพียง16บาทนะคะคือถูกมากๆเลยค่ะแล้วก,กดทําการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคําสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นช่องทางการเติมเงินนะคะทางแถบฝ่ายมือนะคะจะมีช่องทางด้วยกันทั้งหมดห้าช่องทางนะคะจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะแล้วก็จะเป็นโอนเงินแนบสลิปนะคะทุกธนาคารนะคะแล้วเราก็นาสลิปนะคะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยแล้วก,กดยืนยันนะคะ,งนนะ,คะเงินก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะแล้วก็จะมีเป็นช่องทางอ่างเปลวอเลตค่ะแล้วก็จะเป็น ชิลเพค่ะแล้วก็เป็นใช้เหรียญคริปโตนะคะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะคะต่อมานะคะเราจะพับดูประวัติการสั่งซื้อนะคะทังแถบซ้ายมือเลยค่ะนี่นะคะพอกดเข้าไปแล้วนะคะก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นรายละเอียดบริการนะคะแล้วก็เป็นลิงก์ค่ะวันที่แล้วก็เวลาค่ะสถานะขึ้รอดําเนินการนะคะตรงนี้นะคะเลขออเดอร์นะคะไว้ใช้เวลาที่ จำนวนยอดไลค์นะคะหรือยอดแชร์หรือยอดติดตามนะคะไม่ขึ้นนะคะก็นํารหัสตัวนี้นะคะไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการแนะนําเพื่อนนะคะเลือกทางแถบสายมือนี้นะคะการแนะนําเพื่อนนะคะคือการเป็นการช่องทางการหารายได้นะคะนี่นะคะแล้วก็ให้เรานําคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะไปส่งให้เพื่อนนะคะหากมีการสมัครนะคะแล้วก็มีการเติมยอดนะคะเราก็จะได้ค่าอัตราการแนะนํานะคะอยู่ที่ห้าเปอร์เซ็นตนะคะ ต่อมานะคะเราจะพาไปดูวิธีการตรวจช่วยเหลือนะคะให้เลือกทางซ้ายมือนะคะตรงนี้เลยค่ะตรวจช่วยเหลือนะคะตรงนี้นะคะไว้แจ้งปัญหานะคะกับแอดมินได้เลยนะคะผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะคะตรงนี้นะคะให้เราเลือกเรื่องได้เลยนะคะว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะก็เลือกได้เลยแล้วก็ต่อมานะคะเป็นรหัสนะคะเป็นรหัสออเดอร์นะคะก็ใส่รหัสในช่องนี้ได้เลยแล้วก็เป็นหัวข้อนะคะที่พบปัญหานะคะแล้วก็เป็นรายละเอียดค่ะ ตรงนี้นะคะสามารถแนบรูปได้เลยนะคะแล้วกดส่งตัวนะคะแล้วก็ต่อมานะคะเป็นการคืนยอดนะคะสามารถกดที่ตรงนี้ได้เลยนะคะเป็นการคืนยอดนะคะจะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะที่คืนยอดแล้วก็เป็นยอดเงินสถานะนะคะแล้วก็เป็นวันที่แล้วก็เวลานะคะต่อมานะคะเราจะพาไปดูการติดต่อแอดมินอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเป็นช่องทางไลน์นะคะสามารถเลือกได้ที่ติดต่อแอดมินนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็ เลือกได้เลยนะคะจะติดต่อผ่นานไลน์แอดก็สามารถคลิกที่ตรงนี้หรือจะเป็นตัวช่วยเหลือก็สามารถคลิกได้ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนํานะคะนี่นะคะเป็นคําแนะนําของบริการนะคะสามารถตรงอ่านตรงนี้ก่อนได้นะคะก่อนใช้งานนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นคําแนะนําของเว็บไซต์นะคะนี่นะคะอ่านตรงนี้ได้นะคะหรือจะกดคลิกติดต่อแอดมิน่ะตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ต้องนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนนะคะของ i อนะคะนี่นะคะตั้งค่าตามนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามนะคะก็เริ่มขึ้นจะครบแล้วนะคะแล้วก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะจนครบเลยนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูวบบไซต์ค่ะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ